ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີປ້າລຸງ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງຢູ່ໄທຢູ່ລາວ ບໍ່ວ່າພາຍໃນປະເທດຕ່າງປະເທດ ພໍ້ກັບອາອຶ່ງຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຖຽງນາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປໃສເນາະ ຍັງກະກຽມເຄື່ອງຂອງ ໂຕຊິເອົາເມືອບ້ານແມ່ເຖົ້າແຫຼະ ພໍໄດ້ປ່ຽນເນາະ ກະຊິຖືເມືອບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ປະມານຫ້າຫົກຊຸດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເອົາເມືອກໍບໍ່ຫຼາຍ ຫ້າຫົກມື້ເນາະ ເນາະ. ສ່ວນເດັກໆກະກິນຫຍັງນີ້? ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ ກິນນົມເນາະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ນົບແມ່ ນົບແມ່.
ງາມໆບໍ່?
ງາມໆແຫຼະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ນົບງາມໆ ນົບ
ຈັບມືແລ້ວ
ຈັບມື
ເຈົ້າບໍ່ຈັບມື.
ໂອ້ ບໍ່ຈັບມືອີກ ເປັນຫຍັງມືຫະ?
ບໍ່
ເອົາ ຈັບ ຈັບ ມີແຕ່ໃຫ້ຈັບ ເອົາ ນົບເອງກໍໄດ້
ແບບນີ້
ອັນນີ້ເຮັດຄືອ້າຍຫະ ສະບາຍດີ ເອົາ ເວົ້າດູພຸດ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ປ້າລຸງ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ
ລຸງປ້າ FC
ທຸກຄົນ ນ້ອງລອຍກິນຫຍັງຕອນ?
ກິນນົມ.
ໂອ້ ກິນນົມ ນ້ອງພຸດໝົດແລ້ວ ມ້ຽນຈອກລູກ
ພຸດມັນເບິດແລ້ວ.
ໂອ້ ພຸດເນາະ ເຫຼືອນ້ອງລອຍເນາະ. ເຫຼືອຂ້ອຍ
ເຫຼືອ
ເຫຼືອຂ້ອຍ. ອັນນີ້ກະອົກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕຽມຊິໄປຊັກຊິໄປປັ່ນພີ່ນ້ອງ ສົ່ງເສື້ອລົງມາບ້ານ. ຕົວທີ່ເຫຼືອກະມີແຕ່ກະເປົາ ກະເປົາພີ່ນ້ອງ ກະເປົາ ແລ້ວກະອຸປະກອນທີ່ຊິເອົາເມືອກະຄືກະເປົາຂາກ້ອງພີ່ນ້ອງ ກະເປົາພາຍ ອັນນີ້ກະເປົານ້ອງແຈ່ມ ຕຽມຊິໄປຊັກພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ສ່ວນ ໂອ້ ນົມເນາະປ້າລຸງ. ໂອ້ ພຸດທະສິນກະໄດ້ລົດ ເຮັດແນວໃດຈັ່ງໄດ້ລົດນີ້ ຖາມແດ່. ຮະ? ແອບໃຜ? ແອບແມ່ເນາະ ແມ່ກໍເລີຍແອບພໍ່ອີກ
ແອບແມ່ກັບພໍ່ນຳ
ຈັ່ງໄດ້ລົດນີ້. ໂດຍແຫຼະ
ໄດ້ລົດ.
ຄັນເທົ່າໃດນີ້?
ໄດ້ລົດຄັນລະ 2,000.
ຮະ?
ຄັນລະ 2,000.
ໂອ້
2,000 ນີ້
ກະຊິ ກະບໍ່ຕ້ອງຈ້າງລົດໂດຍສານແລ້ວວະ ຂີ່ຄັນນີ້ບໍ່ເມືອບ້ານແມ່ເຖົ້າຫະ ໃຫ້ພໍ່ເມືອນຳແດ່ເດີ. ໂອ້ ຊິຂີ່ຄັນນີ້ແຫຼະເມືອ ຂີ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້.
ແຊບບໍ່ລອຍ?
ແຊບ.
ໂອ້ ແຊບ ກິນຫຼາຍໆ ໃຫຍ່ໄວໆ
ກິນຫຼາຍໆ
ໃຫຍ່ໄວໆ. ສະບາຍດີນ້ອງແຈ່ມ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມັນໃຫຍ່ໂພດລູກ ອັນນະ ເກີບໄອ້ແຈັກອັນນະເດ້ ເກີບຕົວນັ້ນເດ້.
ບໍ່ ເກີບນ້ອງລອຍ
ເກີບນ້ອງລອຍເນາະ ເກີບທ້າວພຸດຫຼາຍຄູ່. ມາເບິ່ງທາງນີ້ເນາະ ມີຫຍັງ
มะเขือ หมากบวบ แล้วก็ยอดหมากบวบนำ
เนี่ย
ผักหอม ไข่ตู้ สิอ่อมปลาดุกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เมนูหยังมัน
มื้อนี้นะก็สิอ่อมปลาดุกนั่นแหละ
อ่อมปลาดุกเนาะ อ่อมปลาดุก
หอมปอม หอมปอมก็ลกกินอยู่สิเบิดเลย มัน
ข้าวเบือพี่น้อง เตรียมสิอ่อม โอ้ เดือด เดือดแล้วจ้ะ ปลาดุกนะพี่น้อง โอ้ ได้เกิบใหม่อีก งามแท้อันนี้ ย่างไปเบิ่งดู ผู้ย่างไปหาแม่ดู งามบ่ เกิบใหม่อีก โอ้
บ่ใส่เกิบอย่างอื่นมันมักหลุดตีน เดี๋ยวนี้ใครแน่นี่ หลุดก่อนสิเสีย เหีย
ฮะ คือบ่คือหมู่
เกิบมันคือแล้ว
คือบ่คือหมู่แท้
งามแท้นี่ ตีนใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย
ฮะ
เบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งได้ปะ สวยมากเลยน้องใบเฟิร์น ขอบใจป้าน้อยเด้อลูก ใจเด้อ น้องใบเฟิร์นได้เติบงามเด้อ
มันแหละ โอเค สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อ่อมปลาดุกมันนี่ อันนี้ก็จักแม่นหยังเนาะพี่น้อง โอ้ เอี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าปลาไหล ปลาค่อนาเนาะ กะปู หอยพี่น้อง ถืกแยงลุงเพิ่นไปยามมื้อเช้านี่เนาะ ตอนนี้จักอยู่ไส อยู่เฮือนหลานบ่ ไปไส ย่างไปไส ว่าอาอึ่งก็สิรีวิวให้ป้าลุงได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าอาอึ่งก็บ่ได้ลงคลิปเนาะมื้อนั้น เนื่องจากว่ามันค่ำแน่ พอตื่นมาก็ไปเซโนเนาะ ก็อาอึ่งสิมาลงมื้อนี้เนาะ ก็สิมาอัปเดตรีวิวให้ป้าลุงเบิ่งแน่ มีทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยแหละพี่น้อง คือเก่าหั่นแหละ ก็ทางป้าลุง ทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ เพิ่นได้เอาข้าวสารมาให้ เป็นข้าวเจ้าเนาะ หรือว่าข้าวสวย ฝากมานำรถป้ากับลุงเพิ่นบ่อนที่อาอึ่งเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง ก็คือเสียลงอยู่เฮือนหลานมื้อนั้น ก็สิอยู่ในคลิปอยู่ อาอึ่งก็สิบ่ได้ถ่าย หรือว่าอธิบายให้ป้าลุงได้ฟังเนาะ ก็มีข้าวเจ้าหนึ่งกระสอบเนาะ เพิ่นสิเอามานำหมู่คู่เพิ่น เพิ่นโทรประสานงานกันเรียบร้อย คือว่าฝากมานำรถกับป้าเพิ่นเนาะ แล้วเอาลงอยู่เฮือนหลาน แล้วอาอึ่งก็เอามาตอนค่ำก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ มื้อนี้อาอึ่งก็สิไปถ่าย แล้วก็อธิบายให้ป้าลุงได้ฟังเนาะ ว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้อง ก็ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวอย่างดีพี่น้อง สอบ 1,000 กว่าบาทพี่น้อง สิแพงกว่าข้าวเหนียวปกติตัวนี้ ข้าวเหนียวนี่สอบละพัน ตัวนี้สิเป็นพันปลายๆ พุ่นแหละพี่น้อง สิแพงกว่า เป็นข้าวสวยเนาะ ผลิตโดยโฮงสีข้าวพงสวรรค์พี่น้อง สิเป็นหมู่คู่กับพวกเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง อาอึ่งก็มีแต่ถ้าเอาอย่างเดียว คือว่าเพิ่นคุยกันเรียบร้อยแล้ว คือว่าฝากมานำรถป้า เพิ่นก็มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อาอึ่งก็สิหากมาลงคลิปมื้อนี้เนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยลงคลิปช้ากัน ได้กินข้าวแล้วบ่ โอเค หน่อยหนึ่ง โอเคพี่น้อง แล้วก็มี เงินนำอีก 500 เนาะพี่น้องเนาะ อาอึ่งก็ซื้อไข่แน่พี่น้อง ก็เพิ่นก็ทอดกินแน่แล้วพี่น้อง เพราะว่ามาแต่มื้อก่อนเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่หลาย ตู้เย็นก็ยังบ่ทันทำความสะอาดพี่น้อง เพื่อนั้นก็บ่มีหลาย ผักหญ้าผักชีพี่น้อง ก็ตัวนี้ก็สิเป็น โอเค ส่วนในตู้เย็นก็มีปลา ปลาซื้อเนาะพี่น้อง ส่วนกบก็ถึกเบ็ดถึกหยังแหละ อันนี้ก็ปลาซ่อน ปลาไซ ปลาแยงแหละพี่น้องเนาะ โตใดตายก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้อง โตใดยังก็คืออึ่งไทยเมื่อกี้นี่แหละเนาะ ก็สิขังไว้ เป็นหอย กะปู เป็นปลาข่อหรือเอี่ยนเนาะพี่น้อง ก็ปะไว้หั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็ปะให้ลุงเพิ่น ก็ดีแต่มีตู้เย็นเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ก็ส่วนที่เหลือก็เงิน 500 อึ่งก็ซื้อไข่แน่ แล้วก็ซื้อน้ำปลา ซื้อแป้งนัวเนาะ แล้วก็น้ำมูกน้ำมันตัวที่มาทอดไข่แหละเนาะพี่น้อง ดูเครื่องของใช้แหละพี่น้อง เพิ่นทางเอื้อยกับป้าเพิ่นเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยแหละพี่น้อง ขออนุญาตบ่ออกชื่อเสียงเรียงนามก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็คิดเห็นลูกหลานตลอด เพราะว่าข้าวก็อย่างที่ว่าแหละ ก็ยังบ่ทันได้สุก บ่ทันได้เกี่ยวเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิคอยช่วยเหลือตลอด เพิ่นก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นก็ซอยตลอดนั่นแหละ เพิ่นก็ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ ตอนนี้ก็ทีมงานอยากเข้าเลยพี่น้อง ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้อง
มะแข้ง มะเขือ
บวบ สบายดีป้าลุงนะ สบายดี สบายดี สบายดี
สบายดีป้าลุง
รูปหล่อหากะตื่น รูปหล่อ ยกมือพี่น้อง
มาแบ่งไว้ให้เราเรียบร้อย สบายดีพี่น้อง
บ่กินบ่ไข่เจียว เอา ไม่ต้องร้องเพลง กินข้าวไหมๆ
ร้องเพลงยังดัง
อิ่มแล้ว อิ่มนมแล้ว กินนมอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
แซ่บบ่แม่
ลูกใครเจ้า
แซ่บบ่แกม
ลูกแม่
กินข้าวดีๆ ลูก ซดน้ำมันยังตุ้ย คันผู้ใดบ่ตุ้ยก็บ่ให้เมือบ้าน เอาพูดอื่นจะตุ้ยเบิ่งมันกินข้าวก็อร่อย สองคนนี่กินข้าวอยู่แต่กินอะไรกัน กินของกินนะ กินหลายๆ แล้วมันจะใหญ่ไปลูก มันซดน้ำมันจะตุ้ย
มันมักกินไก่ นี่เขาอยากกินยา เขาอยากกินยา แม่น้ำมืดหรือเปล่า
หมดแล้ว ไปป้าไป
สามมื้อแล้ว พอแล้ว มันไข้แล้ว
กระตุ้นไข่ กระตุ้นไข่ เจ้าไข่
เป็นเช้าบ่ได้เมือบ้านเจ้าหยุด
อยู่นำลุงเลย
แม่ให้ที่ง่ายไว้แหละ มันสดน้ำมักลานี่
สดโลดลูกละ กินกับข้าวละลาย เออ นั่นแหละ พี่น้องเอ้ย พระพุทธศิลป์
ไข่ในตู้กับแม่กับไปเจียวเอา
เปิดมาบังตู้เอาไข่ กระตุ้นเอาไข่ กระตุ้นบอกไข่ ມັນຕິດມື ເອົາໄປຊັກ ມັນຕິດມື.
ໂອ້ ຍົກເລີຍ ເອົາບ່ວງຊະນະ. ດີພີ່ນ້ອງ ສະບายดีหมดสุผู้สุคนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
สบายดีพี่น้อง
แม่เอาไว้นี่แหละ.